เพราะนั้นสมาธิก็เลยสมาธิสร้างขึ้นสมาธิสร้างขึ้นเหมือนไฟฟ้า เหมือนไฟฉาย ทำให้จิตไม่มืดมน เมื่อจิตไม่มืดมนก็รู้เลยทางนรกไปอย่างนี้ทางสวรรค์ไปทางนิพพานอย่างนี้เมื่อรู้แล้วไม่ไปแล้วเพราะว่านามันรก ต้องไปที่นาที่สว่าง ต้องไปที่ทางที่มันดี นี่เรียกว่าไฟฉายสร้างขึ้นมาพลังจิตสร้างขึ้นมามันก็สว่างไสว เมื่อสว่างไสวแล้วเนี่ยมันจะไปหลงทางได้ยังไง มันต้องสร้างพลังจิตให้เกิดขึ้นมากๆสร้างมากแล้วพุทโธพุทโธอยู่เนี่ย อันนี้ก็พุทโธอันนี้ก็พุทโธ ชาร์จแบตเตอรี่อยู่เรื่อยๆ มันก็จะไม่มืดในชีวิต ก็จะรู้ เพราะฉะนั้นหลวงปู่วิริยังหลวงปู่ดำก็เหมือนกันท่านก็แนะนำให้ลูกศิษย์ทำสมาธิท่านก็ทำให้ดู เราก็ได้แต่ดูโอ้หลวงปู่ทำสมาธิ ท่านทำด้วยหลับตาด้วย โอ้ดีจังเลยสาธุไป บอกทำให้ดูเหมือนเอาไปดูไปทำด้วยความหมายก็อยากให้เราไปทำด้วย สอนวิธีหนึ่งก็คือสอนพูดปับปับปับเหมือนพระอาจารย์สอนเนี่ยอีกวิธีหนึ่งก็ทำให้ดูนั่งให้ดูนั่งอย่างเนี้ย
ทำให้ดูนะ
นี่คือสอนอีกวิธีหนึ่งสอนไม่ต้องพูด สอนไม่ต้องพูดนี่มีตัวอย่างให้เห็น แต่เรื่องของหลวงปู่หลวงปู่นั่งนับ ไม่ใช่อย่างนั้นท่านสอนให้ดูทำให้ดู ทำให้ดูเนี่ย มันจะได้เป็นง่ายๆ เพราะนั้น ภาพนี้ท่านก็นั่งมานั่งให้ดู มืออย่างนี้นั่งตัวตรงอย่างนี้ขัดสมาธิอย่างนี้นี่คือนั่งให้ดู เห็นท่านนั่งแล้วโอ้เราก็ไปทดลองมั่งนั่งตัวตรงมั่งเด็ก ปู่ดำครับวันที่1แล้วครับ เอาวันที่16กันแล้วกันก่อน นั่งให้ดู เรียกว่าสอนให้ดูโดยการเอารูปเนี่ยไปนั่งสมาธิเหมือนท่าน นี่เราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ถ้ารู้ตื่นเบิกบานเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็พบทาง ที่ดี แต่ถ้าไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานยังมืดมนอยู่ ก็จะ หลงทางเลย เพราะนั้นไฟฉาย ก็คือพลังจิต มันไปสปาจิตที่มืดมนให้สว่างไสว เหมือนไฟฟ้าเหมือนไฟฉาย มืดขนาดไหนถ้ามีไฟฉายมัน ส่องทางได้ไฟฟ้าก็เหมือนกันอยู่ในถ้ำในเหวในน้ำมันไปได้ดวงอาทิตย์ไปไม่ได้ มันอยู่ข้างนอกถ้าเข้าถ้ำปั๊บมืดปุ๊บเลยแต่ไฟฉายมันเข้าได้ เช่นเดียวกับพลังจิต สร้างมันมาก มันมีพลังภายใน หลับตามันก็เห็นโอ้โหอย่างนั้นลืมตามันก็เห็นมันสว่างภายใน แต่ถ้าตาเนื้อ มองไม่เห็นแล้วหลับตาก็มืดตุ๊บ แต่ถ้าตาใน สว่างทั้งภายนอกภายใน เพราะนั้นจึงไม่หลงทาง พวกเราก็ เอาถ่านไปคนละ อะไรหลายๆถ่านกันแล้วถ่านพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละ ไม่ใช่ไปแปะที่ iPhone iPad นั่น เอามาแปะไปที่มันอยู่ที่นี่มันอยู่ที่นี่ อยากมันบอกว่าเอามาซ่อนความสุขไว้ที่จิตของแต่ละท่าน ทีแรกมันก็ไปซ่อนในภูเขา ซ่อนไว้ในน้ำ ปรากฏว่ามนุษย์หาเจอ มันก็เลยมาซ่อนอยู่นี่ แต่นี่มนุษย์มันมองไปแต่ข้างหน้ามันไม่ย้อนเข้ามาหาตัวเอง มันมองไปแต่ข้างหน้ามันก็เลยหาไม่เจอสิ เพราะมันซ่อนอยู่ข้างนี้ ไปหาข้างนอกมันไปหาเจอได้ไง พระเจ้าบอกเอ้ามาดูที่นี่มองดูที่ใจของตัวเองนี่ย้อนกลับมา เคล็ดลับหลวงพ่อ ใครคือผู้รู้นี่ เคล็ดลับใครคือผู้รู้ถามมันอยู่นี่แหละ แล้วในที่สุดก็จะรู้ พอรู้แล้วก็มันมีไฟฉายเลยเนี่ย อยู่ในที่มืดอยู่ในที่สว่าง มีไฟฉายแล้วไม่กังวลแล้ว เดินทางก็ไม่หลงทาง ยังไงก็ไปวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์ อำเภอโพแก้วจังหวัดยโสธร เนี่ยอุดรธานีถ้าเป็นยโสธรเนี่ยหลงทางนะ ถ้าแวะไปเดี๋ยวก็ไปทางเชียงใหม่ก็จะไม่หลงถ้าไปเชียงใหม่ไม่หลงหรอกไปเชียงใหม่
ก็ไปศาลใน ไปยโสธรไปวัดศรีฐานใน
ไปทางโน้นก็แวะไปทางเชียงใหม่ ตอนนี้ก็ต่อไปเชียงรายแล้ว